ค่ะ
นะก็ลอยกระทงเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะนอกจากนี้แหละก็ยังมีงานบุญมาให้ได้ดูกันด้วยนะฮะ ภาคเหนือครับท่านผู้ชมฮะอย่างกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเขาก็ไปจัดงานครับท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวพาไปดู ไปจัดงานที่นี่ครับพระธาตุหริภุญชัยที่ลำพูนอิ่มบุญอารามวัดชมโคมไฟแสนดวงก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเทศกาลที่ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะฮะ ยกระดับสู่นานาชาติเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยมาเที่ยวบ้านเรานะครับในงานก็มีขบวนแห่โคมยี่เป็งขบวนแห่โคมล้านนาโคมนานาชาติจีนเกาหลีญี่ปุ่นนะครับมีพิธีถวายโคมแสนดวงเทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนนะฮะก็จัดตั้งแต่ 4 ตุลาคมถึง 27 พฤศจิกายนที่บริเวณลาน วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารนะครับปีนี้ไม่ได้ไปไม่เป็นไร
ค่ะ
เขาจะจัดทุกปีช่วงปลายปีแบบนี้นะครับท่านผู้ชมฮะ
อืม
ไปแอวเหนือบรรยากาศดีอิ่มบุญสุขใจฟังเสียงของท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมพูดถึงงานนี้กันหน่อยครับ
ประเพณีหรือ festival อย่างที่ทราบนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจอันหนึ่งที่รัฐบาลเองพยายามขับเคลื่อนเพื่อสร้างเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืนนะคะ โดยในปีนี้ค่ะทางจังหวัดลำพูนเองก็ได้มีการจัดกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเป็นการจัดโคมในประเทศไทยเท่านั้นจะเป็นโคมนานาชาติด้วย ซึ่งได้มีการจัดประกวด ก็จะเห็นว่าในปีนี้คึกคักกว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะ นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวชมกัน แล้วก็โคมไม่ใช่เพียงแค่แสนดวงนะคะ ในปีนี้แสนกระดวงแล้วค่ะนะคะ ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจกันนะคะ ทั้งคนในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน หรือภาคประชาชนที่ได้ลุกขึ้นมาช่วยกันทำบ้านให้เป็นแหล่งนักเลงนักท่องเที่ยวต้อนรับนักท่องเที่ยวต่อไปนะคะค่ะ